สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับจากการที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับมันก็อาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการขัดแย้งกับเรื่องของคนรักนะครับกับเรื่องของหุ้นส่วนนะครับและในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านช่องรถราเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเสียหายจะต้องมีการซ่อมแซมเกิดขึ้นและผู้ใหญ่ก็ดูจะไม่ค่อยเอ็นดูด้วยในช่วงนี้นะครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันมีแต่เรื่องปัญหาเลยนะครับมันจะแย่ขนาดนั้นเลยและมันไม่มีอะไรที่จะดูดีบ้างเลยเหรอนะครับเราไปดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงผลกระทบนะครับที่เกิดกับชาวลัคนาราศีกันย์หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาจะย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับชาวลัคนาราศีกันย์บ้างนะครับซึ่งผมก็ย้ำชัดเจนนะครับว่าพูดถึงลัคนาราศีกันย์นั่นหมายความว่าส่วนใหญ่ในช่องของผมจะใช้การดูจากลัคนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทราบลัคนาก็อาจจะไปหาลัคนาของคุณมาก่อนนะครับไปผูกดวงมาก่อนนะครับถ้าไม่รู้วิธีก็ไปดูคลิปที่เกี่ยวกับการผูกดวงด้วยมือถือก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีลัคนานะครับจะดูจากราศีก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับและเพื่อให้เกิดความชัดเจนและความเข้าใจอย่างมากขึ้นนะครับว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอนะครับมันไม่มีอะไรในมุมที่ดีบ้างเลยหรือนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงขออนุญาตไปอธิบายบนกระดานดวงครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับการที่ดาวพฤหัสย้ายมาในครั้งนี้นะครับดาวพฤหัสเขาจะย้ายเข้าสู่ในเรื่องของภพอรินะครับซึ่งภพอริเนี่ยมันก็มีความหมายหมายถึงปัญหาอุปสรรคการแข่งขันคู่แข่งศัตรูหนี้สินนะครับ หมายถึงเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเวลาดาวพฤหัสที่มองว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาอยู่ในเรื่องของภพอรินะครับเพราะฉะนั้นก็ความหมายโดยรวมนะครับก็อาจจะหมายความว่าในช่วงหลังจากดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอ็นดูเท่าไหร่หรือว่าการที่คาดหวังจะได้ความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับและบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยก็อาจจะมีความขัดแย้งกันกับคุณด้วยนะครับและถ้ามองความหมายของดาวพฤหัสเพิ่มลงรายละเอียดไปนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับครูหมอนักบวชนะครับอัยการนะครับผู้ทรงศีลต่างๆเกี่ยวกับ บุคคลที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้เรื่องของสติปัญญาเรื่องของคุณธรรมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในช่วงที่ไปอยู่ในเรื่องของอริเนี่ยนั่นหมายความว่าบุคคลในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่บุคคลที่จะสามารถส่งเสริมหรือว่าอาจจะมาช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ดีมากนักนะครับหรือบางทีบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับคุณได้ด้วยเหมือนกันและแน่นอนครับดาวพฤหัสถ้าเป็นเรื่องทิศทางก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นหากจะไปทำอะไรไปทำธุรกิจไปลงทุนอะไร ทางทิศตะวันตกในช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนและถ้ามาดูความหมายของเรื่องที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าของนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ2ช่องก็คือเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับพันธุกับปัตตนิพันธุก็คือพ่อแม่นะครับ บ้านช่องรถรานะครับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะครับเวลาดาวพันธุไปอยู่ในอริแน่นอนครับหมายความว่า ถ้าเป็นจุดแรกนะครับอาจจะต้องระวังในเรื่องสุขภาพของพ่อแม่นะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้เพราะว่าอริเนี่ยจริงๆนอกจากปัญหาอุปสรรคเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรคอะไรที่เป็นโรคใหญ่ๆถือว่าชัดเจนกับการเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะไปดูที่มรณะแทนนะครับแต่อริเนี่ยก็คือการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใส่ใจกับสุขภาพของพ่อแม่นะครับมากขึ้นนะครับพันธุไปอยู่อรินะครับหมายความว่าบ้านช่องอาจจะมีปัญหาอาจจะมีการเสื่อมโทรมที่จะต้องซ่อมแซมนะครับหรือรถราเนี่ยอาจจะมีปัญหามีการเสียที่จะต้องซ่อมแซมด้วยเหมือนกัน และอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องรถราอสังหาที่ดินนะครับมันก็อาจจะมีความติดขัดหรือว่ามักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ถ้าพันธุแปลว่าเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตซึ่งบางทีเนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับดาวพันธุไปอยู่ในอริถือว่าในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียนเนี่ยบางครั้งก็จะดูตื้อๆนะครับดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับหรือแม้แต่ที่มีคิดว่าจะเรียนต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับยกเว้นว่านะครับดาวพฤหัสเป็นเกี่ยวกับความรู้ใช่ไหมครับไปเกี่ยวกับเรื่องของอริไปเรียนรู้อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขการแก้ปัญหานะครับหรือว่าเรียนรู้อะไรเพื่อจะไปแข่งขันเพื่อจะไปประกวดเพื่อจะไปแข่งไปต่อสู้เนี่ยลักษณะแบบนี้ถือว่ายังเข้าข่ายความหมายนะครับก็อาจจะไม่เกิดปัญหาเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณเรียนมาเพื่อแข่งขันมาเพื่อแก้ปัญหาต่างๆซึ่งถ้าเกิดคุณวางแผนให้ดีนะครับมันก็อาจจะดูไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่ากังวลนักนะครับเพราะอย่างน้อยดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวสุภเคราะห์ผลที่ออกมามันก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากนะครับและถ้าเกิดคุณรู้จักวางแผนนะครับเวลาที่ดาวพันธุไปอยู่ในอรินะครับคุณบ้านช่องรถราเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับคุณก็ถือโอกาสซ่อมแซมซะเลยเพราะว่าการซ่อมแซมก็คือการแก้ปัญหาซึ่งตรงความหมายกับคำว่าอรินะครับคือถ้ามีกำลังทำได้นะครับอะไรนิดๆหน่อยๆถือโอกาสทำซะเลยมันจะได้สอดคล้องกับดวงดาวแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้หรือยังไม่สะดวกยังไม่มีกำลังที่จะทำคุณก็อาจจะต้องพึงระลึกเสมออย่างเช่นรถราเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องระลึกเสมอว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการสูญเสียได้นะมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องเผื่อในเรื่องของการเดินทางหรือไม่เดินทางในเวลาที่กลางคืนมากๆเพื่อจะได้ลดเกิดการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการเสียหายหรือการมีปัญหาจากเรื่องของพันธุได้หรือถ้าเกิดใครที่ตั้งใจว่าจะมีการซื้อบ้านซื้อรถนะครับในช่วงนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยนะครับเขาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเป็น มีความมั่นคงดีในเรื่องที่เกี่ยวกับปุตตะหมายถึงอะไรใหม่ๆมันมีแนวโน้มที่จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับก็อาจจะลองซื้อแบบกู้นะครับซื้อด้วยแบบระบบสินเชื่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อสดเนี่ยนะครับซื้อแบบมีหนี้สินเนี่ยนะครับมันก็จะสอดคล้องกับคำว่าอริที่แปลว่าหนี้สินซึ่งเป็นหนี้สินที่เกิดจากเรื่องของอสังหาถือว่าก็สามารถทำได้แต่ก็สำหรับคนที่คิดว่ามีกำลังที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าคุณจะต้องคำนวณให้ดีเพราะถ้าเกิดไม่มีกำลังก็อย่าหาทำเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอริก็คือปัญหาเนี่ยที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของคุณ นั่นหมายความว่าถ้ามีกำลังก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้มันมีหนี้สินคาไว้ก็จะได้สอดคล้องกับคำว่าอริหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นการกู้ร่วมนะครับเพื่อให้มันจะตรงความหมายกับคำว่าปัตตนิที่มาอยู่ในอริด้วยก็คือการร่วมกันและก่อให้เกิดหนี้สินนะครับมันก็จะเหมือนเป็นการแก้เคล็ดไปได้อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมดีนะครับถ้าเกิดคุณคิดจะมีการซื้อบ้านซื้อรถอยู่แล้วถือว่าการทำในสิ่งนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะสอดคล้องกับดวงดาวว่าคุณจะมีการเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากเรื่องของบ้านช่องรถดาได้เหมือนกันหรือแม้แต่บางคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาบ้านเอารถนะครับเข้าไปเพื่อแลกเงินออกมาเนี่ยก่อให้เกิดหนี้สินที่ได้จากบ้านจากรถเนี่ยนะครับถือว่ามันก็สอดคล้องนะครับก็ถือว่าคุณก็อาจจะทำในเรื่องแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแนวโน้มของบ้านช่องรถราเนี่ยมันมีการจะมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งแน่นอนเวลามีปัญหาคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมวางแผนไว้ให้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้มาดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับดาวพฤหัสเขาเป็นเจ้าของเรื่องปัตตนิปัตตนิก็คือความรักคนรักหุ้นส่วนนะครับซึ่งแน่นอนเวลาที่ดาวความรักไปอยู่ในเรื่องของอรินั่นหมายความว่าความรักเนี่ยมันจะต้องมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นมันจะต้องมีปัญหาแน่นอนมันจะต้องมีการทะเลาะกันบ้างหรือไม่ค่อยเข้าใจกันมีการขัดคอกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นอนว่ามันคงจะเกิดการขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องเข้าใจว่ามันมีแนวโน้มของการขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าคาดหวังอะไรจากเรื่องความรักอย่าคาดหวังอะไรกับคนรักมากและจริงๆคุณก็ควรจะต้องพยายาม ปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ของคุณให้เข้าใจเสมอว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มที่จะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ดาวพุธนะครับดาวตัวตนของคุณเนี่ยนะครับเขามาอยู่ในราศีพฤษภแล้วก็เดินแบบเดินวิปริตเดินช้านะครับปกติดาวพุธเนี่ย20 วันนะครับ เดือนหนึ่งนะครับก็ย้ายแล้วแต่เขาอยู่ช่องนี้อีกเกือบ2 เดือนเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าดาวมันเดินวิปริตเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความแปรปรวนทางอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับและดาวพุธตัวตนของคุณมาเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยที่มาจากเรื่องของปัญหาอุปสรรคเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันการมีปากเสียงกันอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องที่เกี่ยวกับความไว้เนื้อเชื่อใจกันในเรื่องของการให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องระวังหน่อยส่วนในช่วงอื่นก็อาจจะไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมากเพราะฉะนั้นในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของการมีหุ้นส่วนนะครับคือถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องมีความรอบคอบมากขึ้นเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งหรือเกิดปัญหากับเรื่องของหุ้นส่วนหรือถ้าเกิดคุณจะลงทุนจะทำธุรกิจจะทำงานอะไรในช่วงนี้นะครับถ้าเลี่ยงได้การมีหุ้นส่วนก็อาจจะยังเป็นปีที่ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่วิธีแก้ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักจะมีปัญหานะครับก็แก้ได้ง่ายๆนะครับแก้ได้ที่ตัวคุณให้คุณระลึกเสมอว่ามันมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องตั้งสติฝึกจิตให้ดีนะครับให้ความเชื่อใจกันอย่างที่ผมเคยพูดไว้เสมอนะครับให้เอาดวงดาวมาใช้ในการวางแผนอย่าเอาดวงดาวมาเป็นข้ออ้างในการทะเลาะกันเราไปสรุปส่งท้ายกันครับ สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสนะครับเขาเป็นเจ้าของเรื่องความรักและก็เจ้าของเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาบ้านช่องรถราของคุณแล้วมันไปอยู่ในเรื่องของภพอริเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับที่มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องที่เขาเป็นเจ้าของช่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของคุณว่าคุณจะวางแผนยังไงกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะถ้าเกิดเรารู้และมีการวางแผนที่ดีมันก็จะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ใหญ่หรือว่าเกินความคาดหมายที่เราคาดไว้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเขาเป็นดาวศุภเคราะห์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อให้เกิดปัญหามันก็คงไม่ได้เป็นอะไรที่มีความรุนแรงมากนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับไม่ใช่เป็นการพูดเพื่อเอาใจนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ดาวพฤหัสเขาไปอยู่เนี่ยนะครับเจ้าของบ้านคือดาวราหูเนี่ยเขาไปอยู่ในเรื่องของภพสุภะนั่นหมายความว่าจะเป็นการช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือหรือมันจะไปในทางที่ดีหมายความว่าปัญหาเนี่ยมันคงอาจจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ปัญหาเนี่ยจะถูกแก้ไขไปในทางที่ดีหรือจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องปัญหานั้นๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ผมมั่นใจว่าคุณจะสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปได้และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับขอให้ วางแผนได้อย่างถูกต้องแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับ และถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณคนที่คุณรักนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์เพื่อเขาจะได้วางแผนกับชีวิตของเขาได้ในปีนี้ แล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ